ก็มาเป็นลูกจ้างเขา ทำไร่ทำนา ต่อมาก็พ่อแม่ก็เลยตามมา ตามมาก็เห็นว่า มันอุดมสมบูรณ์ก็ว่า เลยกลับไปทางอีสานไปขายไร่ขายนามา ซื้อที่ไร่ที่นาอยู่ที่นี่ พอดีกับญาติพี่น้องทางขอนแก่นก็ตามมา ช่วงระยะตั้งแต่ห้าร้อยสองไปถึงห้าร้อยสิบแปด
เขาอยู่อีสานเป็นคนอีสานอพยพมาอยู่ภาคเหนือก็ถือว่าอีสานล้านนาเขาจะทำอะไรอย่างทำอย่างก็ร่วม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 กันเป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้นบ่มีผิดแปลกบ่มีคำว่าเสียหายอีสานล้านนา
ผมก็ว่าคนพะเยาบอก คำเดียวว่าเป็นคนพะเยาทีเดียวเลยจบเลยอืมไม่ได้ไปว่าเป็นคนอำเภอนั้นอำเภอนี้ <laughs> อยู่อำเภอไหนอำเภอเมือง ตอบแบบนี้เลยตอบง่ายๆที่สุดเลยอืม